ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากติดตามเพจผู้แปลด้วยนะครับ ใครที่อยากให้ตอนใหม่มาเรื่อยๆ หรือว่ารอเรื่องนี้อยู่ก็ฝากไปตามเพจด้วยนะครับ เดี๋ยวลิงก์จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ขอบคุณครับ หุบเขาหมิงอยู่ ศิษย์ภายในระดับปรมาจารย์หลายคนในสถาบันโม่หยุนซงล้วนพ่ายแพ้ให้กับหลิงเฟิงเทียน และตอนนี้ก็เหลือแค่หลงเย่ศิษย์อันดับหนึ่งเท่านั้นที่กำลังต่อสู้กับหลิงเฟิงเทียนอยู่ ถึงแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาจะเป็นใคร แต่ข้าพนันได้เลยว่าเขาจะต้องชนะแน่ เฮ้อ ช่างน่าขันซะจริง หลิงเฟิงเทียนมันไม่มีทางเอาชนะศิษย์พี่หลงเย่ได้หรอก ใช่แล้วล่ะ ศิษย์พี่หลงเย่น่ะ อยู่ระดับปรมาจารย์ขั้นกลาง ไม่มีทางแพ้ให้กับขั้นนักรบอย่างหลิงเฟิงเทียนหรอกนะ นี่อย่าได้กังวลไปเลย ศิษย์พี่หลงเย่ไม่มีทางแพ้ให้กับหลิงเฟิงเทียนหรอกนะ หลิงเฟิงเทียน ถ้าข้าเจอเจ้า ข้าไม่เอาเจ้าไว้แน่ ฮ่า หลิงเฟิงเทียนมันคงจะกลัวจนไม่กล้ามาที่นี่แล้วล่ะ ถูกคนอื่นว่าข้าขี้ขลาด แล้วข้าคงจะอยู่เฉยไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ เยี่ยมมาก หลิงเฟิงเทียนมาแล้ว นี่ เจ้าคือหลิงเฟิงเทียนใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ ข้านี่แหละคือหลิงเฟิงเทียนผู้โด่งดังคนนั้นนั่นเอง ที่เจ้าตามหาข้าเพราะว่าเจ้าคงอยากจะนอนคุยกับรากมะม่วงสินะ น้อย เจ้าล้วนหาที่ตายเองนะ ทักษะระดับเหลือง ห้าองค์ประกอบ เจ้าทำได้แค่นี้คิดจะมาสู้กับข้าหรือ ฟึบ เจ้าอ่ะช้าเกินไป เฮ้ อะไรกัน ทักษะระดับลึกลับ หมัดเสืออัคคี หมัดกระแทก พึม ดูเหมือนว่าหลงเย่จะมีพลังไม่มาก ถ้าอย่างนั้นข้าคงจะไม่จำเป็นจะต้องใช้พลังทั้งหมดเพื่อกำจัดมันสินะ เจ้าอยู่ระดับนักรบหรือ ดูเหมือนว่าข้าคงจะประเมินเจ้าสูงเกินไปหน่อยนะ ทักษะระดับลึกลับ ก้าวหมุนวงล้อสมบัติ ย่า ดูเหมือนว่าการโจมตีของข้าจะไม่ได้ผลเลยแฮะ น่าเสียดายที่ข้าใช้ดราก้อนเฟลมเบดไม่ได้แล้ว เพราะถ้าเกิดมีคนรู้ว่าข้าคือหลิงเฟิง มันจะเป็นปัญหาสำหรับข้าในอนาคตแน่ เออเออ ฮะ โชคยังดีนะที่ร่างกายของข้าแข็งแกร่ง มิเช่นนั้นแล้วข้าคงจะบาดเจ็บสาหัสเป็นแน่เลย หลิงเฟิงเทียน เจ้าบังคับข้าเองนะ อ้า นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน ความแข็งแกร่งของเขาทะลวงระดับไปถึงปรมาจารย์ขั้นสูงแล้ว ทักษะระดับลึกลับ ก้าวหมุนวงล้อสมบัติ ไปตายซะ หลิงเฟิงเทียน